ก๋วยจั๊บเมืองเรณูแต่เป็นก๋วยจั๊บสูตรอุบลนะคะ
อร่อยนะคะ มื้อนี้
มื้อเที่ยง
มื้อแรก มื้อเช้า มื้อเที่ยงค่ะ
เช้ากับเที่ยงรวมกันเหรอคะ
ค่ะ
แซ่บหลาย
อร่อยสุดๆค่ะ มาที่นี่ต้องมากินก๋วยจั๊บยวนนะจ๊ะ จากกรุงเทพ อร่อยมากๆ
ชื่อร้านอะไรคะเนี่ย
ชื่อร้านก๋วยจั๊บยวน
ฮะอยู่หน้าวัด
ก๋วยจั๊บยวนที่นี่ที่ไหนอ่ะ
บูรพาราม อยู่หน้าวัดบูรพาราม
เรนูนคร มากินที่เรนูอุ้ยนี่ตั้งเป้าหมายนะ
เรนูนคร กินที่เรนูตั้งเป้าหมายจะมากินก๋วยจั๊บ
จะมากินได้กินเลยได้กินเลย ได้กินเลยค่ะ
กับก๋วยจั๊บอุบลแต่มากินที่เรนูนะคะ
ค่ะ
มีคุณพี่
เรามาไกลนะเนี่ยจากกรุงเทพมากินก๋วยจั๊บ
พามา ทานนะคะแม่ค้าคนสวยทำคนเดียวทั้งร้านร้านใหญ่มากแต่ทำคนเดียว
ถ่ายรูปถ่ายแบบ
แม่ค้าปากแตกค่ะ
ก๋วยจั๊บอุบล
ไม่ต้องวิดีโอถ่ายธรรมดาลูก
อาหารตามสั่งก็มีนะคะ มาที่เรนูค่ะ
ตรงนั้นก็
ถ่าย
เส้น เอา
มาน้ำส้ม
ก๋วยจั๊บตั้งเป้าหมายมาวันนี้ได้ทานเรียบร้อย ของแท้ ถ่ายรูป
เอาน้ำส้มเปล่า
ทานทาน
นี่ไงคะ
สีสวย
ใช่
น่าทาน มีซุปเปอร์ด้วยนะคะมีซุปเปอร์ด้วยนะคะจะเป็นแบบนี้
ไหนไม่มีกอดอะ
อากาศเย็นๆหนาวๆกินก๋วยจั๊บพอดีเนาะ มีกลับบ้านได้ด้วย สวัสดีแม่ค้าคนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากไหนคะนี่
มาจากกรุงเทพ
อ๋อ
แม่ค้าคือน่ารักแท้เซรามูนเลยตัวเนี่ย เนี่ยเครื่องเยอะแยะเลย ขายวันหนึ่งเส้นกี่กิโลเนี่ย50 โลไหม
บอกไม่ถูกแล้วแต่วัน
<laughs> บางวันถึง50ไหม
ก็น่าจะ
เส้นมาจากอุบล หรือเส้นที่นี่ เส้นก๋วยจั๊บ
เส้นก๋วยจั๊บที่นี่ค่ะ
ทำเอง
ไม่ค่ะซื้อเอา
โอ้ ทำทีละหม้อเตากี่เตาเนี่ย6 เตาเลย
เตาทั้งหมด8 เตาจ้า
8 เตานะคะไม่งั้นทำไม่ทันค่ะ8 เตาเส้นสดค่ะ ก๋วยจั๊บเส้นสด น้ำซุปก็ทำไว้แล้ว ขออนุญาตเด้อแม่ค้าเด้อ ใส่เส้น นี่เส้นเตรียมไว้ น้ำซุปก็ต้องต้มไว้ตุ๋นไว้ กรองเอาไว้ ซุปเยอะๆ <laughs> เพราะว่าเส้นอืด ถ้าไม่ใส่น้ำซุปเยอะ แม่ค้าจ่อยเบิด แม่ค้าจ่อยเบิดขาเลี้ยวเบิดแล้วแล่นไปแล่นมาเนี่ยทั้งเสิร์ฟทั้งต้ม ตื่นแต่ยามใดเนี่ยแม่ค้า
จ้าก็ตื่นแต่เช้า
ตื่นแต่เช้าหอมเจียวผัก เห็น หมูบด
พิเศษ
พิเศษ50
ไม่พิเศษอะไร
ไม่ค่ะ
พิเศษ50ธรรมดา40
ธรรมดา
ธรรมดาไม่ใส่ตีนไก่
ธรรมดาไม่กิน
เบอร์แม่ค้า บริการส่งถึงบ้านด้วย
ถ้วยสองถ้วย ใส่ไข่
หอมก๋วยจั๊บอุบล ราคากัน
กินโรงเรียนไม่ได้โอ้ยยิ่งใจ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ